ตัวไม่เป็น รู้ไหมว่าอเมริกาก็ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันนะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าอเมริกาแต่งตัวอิสระเวลาไปโรงเรียน ก็ถูกแต่ไม่ใช่ทั้งหมดผู้โรงเรียนเอกชนในอเมริกาต้องใส่ชุดนักเรียนครับ ผู้ชายจะใส่สูทผูกไทส่วนผู้หญิงจะใส่กระโปรงสั้นเสื้อเชิ้ตที่เราเห็นกันในหนังฝรั่งคือโรงเรียนรัฐบาลหมด โรงเรียนรัฐไม่มียูนิฟอร์มใส่อะไรไปก็ได้ และไม่เสียค่าเทอมแม้แต่บาทเดียว โรงเรียนเอกชนจะเป็นแนวคุณหนูคนรวยๆไฮโซเขาอยู่กัน ค่าเทอมก็แพงมากตามไปด้วย จริงๆการใส่ชุดนักเรียนมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันทำให้โตมาเราแต่งตัวไม่เป็น รู้ไหมว่าอเมริกาก็ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันนะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าอเมริกาแต่งตัวอิสระเวลาไปโรงเรียน ก็ถูกแต่ไม่ใช่ทั้งหมดผู้โรงเรียนเอกชนในอเมริกาต้องใส่ชุดนักเรียนครับ ผู้ชายจะใส่สูทผูกไทส่วนผู้หญิงจะใส่กระโปรงสั้นเสื้อเชิ้ตที่เราเห็นกันในหนังฝรั่งคือโรงเรียนรัฐบาลหมด โรงเรียนรัฐไม่มียูนิฟอร์มใส่อะไรไปก็ได้ และไม่เสียค่าเทอมแม้แต่บาทเดียว โรงเรียนเอกชนจะเป็นแนวคุณหนูคนรวยๆไฮโซเขาอยู่กัน ค่าเทอมก็แพงมากตามไปด้วย จริงๆการใส่ชุดนักเรียนมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันทำให้โตมาเราแต่งตัวไม่เป็น รู้ไหมว่าอเมริกาก็ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันนะ หลายๆคน